โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทางบ้านทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่ในเกม Hungry Shark กันอีกเช่นเคยนะครับก็ช่วงนี้เนี่ย Hungry Shark ก็ทำตัวน่ารักมากๆเลยนะครับได้ทำการ อัปเดตใหม่เพิ่ม map เพิ่มฉลามใหม่นะครับ shin sharkjira และ Arctic Apocalypse เข้ามานะครับแล้วก็มี อีเวนท์ที่หลายๆคนรอคอยด้วยนะครับ ซึ่งก็คืออีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ของ ปลาหมึกยักษ์นะครับ Boss Battle Colossal Squid อะไรทำนองนี้นะครับก็ชื่ออะไรผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับก็เรียกกันว่า ปลาหมึกยักษ์แล้วนะครับโอเคนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Colossal Squid จริงๆด้วยนะครับก็หลังจากที่คลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ปลาหมึกยักษ์ไปเยอะนะครับก็อีเวนต์นี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีน้องๆหลายคนถามหานะครับก็ ตอนนี้มันก็กลับมาแล้วนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับ ซึ่งมันกลับมาพร้อมกับ contest นะครับคือมันสามารถทำเป็น contest ได้เลยนะครับ contest ของมันเนี่ยก็คือให้เราใช้ฉลามไซส์ XXL นะครับในการสู้กับปลาหมึกยักษ์ให้ใช้เวลาได้น้อยที่สุดนะครับตอนนี้ผมใช้ไป3นาที48นะครับคลิปที่แล้วผมใช้เจ้า Buzzing Shark ไปนะครับอยู่ top 20% นะครับ ส่วน top 2% เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ2โอ้โห40วิมันทำไปได้ไงวะเนี่ยก็ พยายามให้ได้2นาทีครึ่งนะครับก็2นาที 2% ก็ได้แล้วนะครับของรางวัลจะเป็น Aircraft Wing นะครับก็คือ ช่วยเพิ่ม speed 15% นะครับเมื่อเรากด boost นะ มันเป็นของ limited นะครับไม่มีขายในร้านค้านะครับได้จาก contest เท่านั้นนะครับก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น XXL ตัวนี้นะครับ Whale Shark นะครับหลังจากที่เราเล่น Buzzing ไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะ เจ้า Whale Shark ของผมเพิ่งเวล9เองนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ โอเค Boss Battle นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นฉลามไซส์อื่นนะครับเจ้าพวก ไซส์ใหญ่สุดพวกเมกาโลดอนหรือว่า พวกฉลามกลายพันธุ์อะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะ เล่นไม่ได้นะครับเอ้าตอนนี้เกมเป็นอะไรวะงง เฮ้ย เกมค้างนะครับต้องขออนุญาตเข้าใหม่นะฮะเหวอเลยกู โอเคนะครับก็ เข้าเกมมาใหม่แล้วนะฮะ เอ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck What the fuck What the fuck อะไรวะเนี่ยเกมค้างเหรอ
Nope.
เข้ามาแล้วนะครับ หน้าเริ่มต้น หรือว่าเราลองเข้าไป โอเค มา โอเค แม่งดับอีกแล้วนะครับ จอกูดับเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย เนี่ย มันมีเสียงกินอะไรอยู่ด้วยนะเนี่ย โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไร เฟลไอ้สัตว์ เอาเป็นว่าผมจะลองเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปลองเล่นด่านธรรมดาดูก่อนนะครับ ถ้า ด่านธรรมดาเล่นได้แล้ว ถ้าด่านธรรมดาเล่นได้แล้วเราเล่นปลาหมึกยักษ์ไม่ได้เนี่ย เราก็จะทำการลบและติดตั้งใหม่เลยนะฮะ โอเค เราลองเข้าไปเล่นในด่าน Pacific Island ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ก็เรียบร้อยครับ Hungry Shark World ของผม RIP นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องทำการติดตั้งใหม่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเสียเวลานะครับ คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย โอเคนะครับ ก็ ถ้าใครมีคอมเมนต์แนะนำอะไรหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ย ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ต้องไปขออนุญาตไปติดตั้งแอปใหม่ก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
A few moments later.
โอเคนะครับผมทุกคนผมก็ได้ทำการลบและติดตั้งเกมขึ้นมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ลองออกเข้าใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วมันก็ยังเข้าไม่ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง พิสูจน์กันอะไรเล็กน้อยๆนะครับ คือผมอะลองใช้ฉลามตัวอื่นเล่นนะครับ มันเล่นได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะใช้เป็น เฟนซี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เป็นด่าน Boss Battle นะครับ เข้าไป นี่นะฮะ มันก็กระโดดลงมา แล้วก็เป็นแมปปกตินะครับ แต่เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ โอเค ผมจะออกเลยนะครับ ทุกคนดูความบั๊กของมันนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนแรกผมก็ยังเล่นได้อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้เป็น Whale Shark นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ลงไปเล่นในด่าน Boss Battle นะครับ นี่นะครับ ทุกคนได้ยินอะไรไหม ได้ยินเสียงนกไหมครับ คือมันเข้ามาในแมปนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าจอผมดำแล้วก็ มี ไอ้ที่ควบคุมทิศทางก็ขึ้นมานะครับ แต่ว่า ผมเล่นไม่ได้นะครับ นี่ โหลดใหม่แล้วเรียบร้อย เนี่ย ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงกินอะไรอ่ะ โอ้โห อร่อยอร่อยเชีย แต่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ โอ้ เสียงแหบ ก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าใหม่ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เข้าใหม่มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนได้ดูในด่านปกติดูบ้างนะครับ เอาเป็นอาร์กติกแล้วกันนะครับ ไป เข้าไป นี่นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม จอดำแล้วก็โหลดใหม่นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นความสามารถพิเศษของเจ้า Whale Shark หรือเปล่านะ ที่มันไม่อยากให้ผมเล่น หรือว่าแบบ มันเกลียดขี้หน้าผมหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นบั๊กแค่ผมคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ เนี่ย ดูดิ อะไรของมันนะครับ กลายเป็นว่าผม ได้คอนเทนต์เฉยเลยนะครับ ก็เป็นการบั๊กของเกมนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่ผมคนเดียวนะ คนอื่นอาจจะไม่เป็นนะครับ ก็ถ้า คอนเทสต์ของเจ้า ปลาหมึกยักษ์เนี่ย มันต้องใช้ฉลามไซส์ XXL นะครับ ทำออกมาแล้ว 3 ตัวนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมไม่มีเจ้า Whale Shark นะ ก็นี่แหละครับคำตอบนะครับ บั๊กแดกนะครับ คือแม่งค้างแบบจอดำ ค้างอยู่หน้าโหลดเนี่ยครับ คือลงแมปไม่ได้เลยนะ ขนาดมาเล่นด่านธรรมดาแล้วก็ยังลงไปไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้นะครับ หรืออยากให้เล่นเกมอะไร มีข้อเสนอแนะอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการเล่นเกมนี้ต่อๆไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มไข่มุกนานหน่อยนะครับ ก็ รอกันสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีคลิปรีวิวออกมาแน่นอนนะครับ โอเค เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไอ้เหี้ยนี่เกมแม่งก็เสือกมาบั๊กอะไรตอนผมจะอัดก็ไม่รู้นะฮะ
止まれないまま誰かのために強くなれるなら。